ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนน คลอง8นะฮะแล้วเราอยู่กับ Joker Gaming ครับแล้วเราอยู่กับเกม OCTAGON GEM เกมนี้มีเกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่มี power นะฮะเดี๋ยวเราไปดู info กันนะครับ info ก็สดใสครับมีรูปร่าง เกมเนี่ยคล้ายๆเหมือนจะคล้ายๆบากัวเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา มา มีโบนัสครับ ทั้งหมด20ลายฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูยอด bet ครับ สูงสุดอยู่ที่200เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่2แน่นอนนะฮะ ดูครับ2จริงด้วยเดี๋ยวเราจะเล่นกันแค่100บาทพอนะฮะ กำไรเป็นพอกำไรพอครับวันนี้นะฮะนี่ครับโอเค auto ไปเลยครับ มี power ให้ซื้อพวก free spin ด้วยครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้แต่ผมคิดว่าวันนี้เราน่าจะเข้ากัน <laughs> นี่สีฟ้ามาครับ150ครับ โอเค ยอดที่ผมเข้ามารู้สึกจะเป็น 6,500 นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมีกลับไปเนี่ยเท่าไหร่นะ โบนัสยังไม่มาว่ะ นี่ก็หมุนไป5ครั้งนะครับไม่มีอะไรนะ เอ้ยอ๋อสุ่มแจ็คพอตนึกว่าค้าง ไม่มีอะไรนั่นแหละ <laughs> โอ้นึกว่าค้างไอ้บ้าโอ้โห 1,300ครับ คือตอนแรกนึกว่าแบบจะแบบเป็นหมื่นไง <laughs> มันมาแค่ 1,300ก็โอ้ยก็ยังดีก็ยังดีกำไรตอนนี้ก็ประมาณ600นะ โอเคไป กันต่อไปกันต่อ ออกยากไหมนี่ไม่รู้นะ เงียบเหมือนกันนะเราอ่ะ เฮ้ยโบนัสมา2ฮึบเงียบจัดเลย <laughs> เอ้ยโอ้700ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือถ้ามาแล้วมาคือถ้ามาแล้วจะมาเป็นชุดใหญ่ก็โอเค นานๆมาทีแต่มาชุดใหญ่อันนี้เอาอันนี้เอา ดูมันเรามารุ้นกันดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะเข้าโบนัสสีเขียวมาครับ750อีกแล้วครับ ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าตอนนี้คือเหมือนมันลงมาจะเท่าทุนใช่ป่ะไอ้มันได้กำไรแล้วก็ลงมาเท่าทุนแล้วก็ได้กำไรแล้วก็จะลงมาเท่าทุนอีกนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็กำไรเนี่ย600นะฮะกลับมา600อีกครั้งแล้วก็กลับมา500นะฮะ100บาทครับโอเคหมุนฟรีหมุนฟรีคิดซะว่าหมุนฟรี ผมจะไม่ค่อยชอบUI แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเทอร์โบให้นะ บางทีมันหมุนเนี่ยมันจะช้านิดนึงนะฮะ เราต้องมานั่งกดเองนะ ซึ่งบางทีเราก็อาจจะไม่ได้อยากกดเองไง เราอาจจะอยากเป็นผู้ชมที่ดีอะ แต่ gem สีสวย gem สีสวย เหมือนบากัว เหมือนบากัว โอ้มาแล้วโบนัส ได้เปล่า ได้ครับ เข้าโบนัส เข้าโบนัส โอ้โห ไอยอันนี้คือเท่ากับเท่าทุนเลยเนี่ย อันนี้คือทุนเรา 6,500 คือตอนนี้เหมือนกับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ free spin มับ ไม่มีอะไรครับ ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งสองก็ไม่เป็นไร ครั้งสองก็ไม่เป็นไร เฮ้ย วายยังไง เหมือนบากัวเด้ๆโอเคครับ มาเรื่อยๆครับ มารัวๆครับ มันไอการอย่างเงี้ยมันเนี่ย เห็นปะคือแม่งเข้าตลอดเลยอ่ะ เออ โอ้โห มันจะหมุนครบรอบนึงนะฮะ เนี่ย ดูดิ ถ้ามันเข้าแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ10 ตา 20,000เลยนะเว้ย เออ แต่ว่ามันไม่เข้า <laughs> อ่ะ มาสักหน่อยครับ มาสักหน่อย ขออีกสักหนึ่งบทเพลงแบบอันตะเกีย พอได้สัญลักษณ์ Y มาเหมือนสัญลักษณ์ Y มันจะดูครับว่าหมุนแล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยไม่ขยับเลย เฮ้ย เฮ้ยสองครั้งแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายครับ <laughs> 2,350ครับ โอ้โห กำไรเนี่ยคือกำไร2,350จริง ๆ แล้วมันก็ได้เยอะนะ ก็โอเคแหละ แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันได้เข้า free spin มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ โอ้โห แต่ผมสังเกตนะว่า OCTAGON อ่ะมันมีภาค 2 ด้วย ซึ่งผมคิดว่าภาค 2 เนี่ย เหมือนบากัว 2 แน่ ๆ เลยไอ้ free spin อ่ะ แต่ว่าไอ้บากัวตอนนั้นผมก็ได้ไอ้ภาค 2 ได้เยอะนะ โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลอง8ด้วยนะครับ ติดตามกิจกรรมการแจกอะไรต่างๆเนี่ยได้ที่แฟนเพจเฮียนนท์คลอง8ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
We need a miracle. We need a miracle. We need a miracle.